ถ่ายเซ็กซี่ด้วยอยากเซ็กซี่ ถ่ายคาวาอิ ถ่ายมังกร
ทำไม่เป็น
พี่หลินลิ้นเล็กมากเลยดูดิ ลิ้นเล็กโคตรอะ พี่มาดูลิ้นเล็ก
เออว่ะ ทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะอย่างนี้ไง
ไม่ลิ้นจะเหมือนสตรอเบอรี่เลย
ดูไม่หลิน ทำไม
น่าเกลียด มันลิ้นงูเลยอ่ะ
นี่เหมือนตัว
เฮ้ยมีคนมองเราอยู่
อย่ามองได้ปะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ชอบ เรามาเบียดกันทำไมเนี่ยถึงจะหนุกมันก็เริ่ม
เฮ้ยดูดิทุกคนแบบดูเป็นแบบ
เอาถ่ายแบบโพสเซ็กซี่กับโพสเซ็กซี่
นี่ไง
โพสเข้ามาอีก
ถ่ายแบบชุดบอดี้โก
บอดี้โก โพสเซ็กซี่โพสเซ็กซี่ โพสเข้ามาอีก ถ่ายรูปสวนสัตว์ ถ่ายรูปผีหลอก
เอ้ย
ไม่เอาไม่พูดเรื่องนี้ในบ้านหลังนี้
วงแตก ถ่ายวงถ่าย rock and roll rock and roll ถ่ายเป็นป๊อปธรรมดา ถ่ายแบบประชาชน
ถ่ายรูปพี่ป้า
ประชาชน
ถ่ายรูปกับพี่ป้างถ่ายรูปกับพี่ป้าง
อย่าเมาพี่ป้าง
อย่าเมา
อย่าเมาพี่ป้างนะ ป้างอยู่ น่ารักดี
เสร็จแล้ว พร้อมนอน
ถ่ายรูปโฆษณายาลิสีดวง
อย่า
โอ๊ยแสบตาโอ๊ย
เป็นไรอ่ะ
ยาสีฟัน โอ๊ยแสบ ยาสีฟันเต็มเลย
พี่โฆษณาคนล้างหน้า
จะผิววัน
พี่โฆษณาที่ทาผิวดิ พี่จาโฆษณาพัก โฆษณานี่เห็นไหมโฆษณา
โฆษณา ยีมันเลว สบายค่ะ
ต้องเป็น บ้าเหรอโฆษณาพัก โฆษณาพักแล้วมาคู่กัน
โอ๊ยขอโทษค่ะ อุ๊ยรู้สึกว่าน่องโป่งขึ้นมา เยอะพอสมควรหลังจากที่วิ่ง ไม่หยุด มาแล้ว ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ รู้สึกมันแน่นๆขึ้นอ่ะมันแข็งมากเลยตอนนี้ น่องอ่ะเออแต่ก็เหมือนกันแต่ก็รู้สึก
น้ำลาย
ไม่เตะเลยอ่ะ
ถ้าเราอยู่ ก็วิ่งอย่างนี้สัก
จบ3 เดือนปุ๊บเนี่ยเราก็จะแบบมีน่องกบเหมือนนักฟุตบอลเลยทีเดียว นี่พรุ่งนี้ต้องเดินเร็วแล้วแหละ แข็งจริงด้วยอ่ะ firm firm น่าถึงป๊ะถึงป๊ะถึงตึงป๊ะตึงป๊ะตึงป๊ะตึง
เนี่ยคล้ายๆกับมะนาวนะ
แฟนเขาน่ารักปะ
ใคร
แฟนเขาอะน่ารัก
พี่บอกว่าอย่าเล่นมุกเลย
ใครจริงๆเนี่ย
ค่ะ
จริงนะพี่
เวอร์บ้า
ซีเรียสนะ เนี่ยหนูพูดซีเรียสดูหน้าดิ
ทำหน้ามังกร
เออฉันอยากจะทำจมูกอะแต่มีจมูกให้ยายโน่แบบนะ หนึ่งสอง
ไม่ใช่พี่ต้องทำอย่างนี้ว่ะ
สูตรพี่บอกเข้าจมูก
พี่สูตรนะหนูตก พี่สูตรดิ
เฮ้ยอย่าเสียงดัง
ไอ้หัวหน้า เป็นหัวหน้าอย่าเสียงดัง นี่ทีมรอซ้อมอยู่ค่ะ ดูก่อนมันจะซ้อมค่ะ
เอาลูก ตาบอด
อยู่ไหน
เท่าไหร่แล้วล่ะ
พี่ใส่เซรั่ม
ไม่ใส่แล้วไม่ใส่ ดูความ firm มาล่ะ
ใครเอาดิ
ไม่เอาเลย
อ่ะเนี่ย
สู้เหรอพี่จอย
What?
สู้เหรอ ถึงแล้วพี่จริงๆจะใช้กล้ามเนื้อแขนหนูใช้เวลาเกิดนี้มา2 ปี
เออเล่นแล้วมันก่อนแรกๆมันปวดอะไรบ้างปะ
ไม่
ไม่ปวดเลยเหรอเอวอะไร
จำได้แล้วค่ะ
พุงปวดปะ ที่ได้หนูไปตีกอล์ฟ
โอ้
พุงมันปวดปะ
สาระ
พี่ก็มีตั้งวง
ตั้งวง
นี่วงนักเลง หลิน sleeping กัน เรา sleepy แล้วอ่ะ
sleeping กันแต่ว่า
ขึ้นไปก่อนเลยนะ
เฮ้ยฉันแรกมันต้องโดนเฉยเฉยอะไรนำเลยว่ะ
เฉยเฉย
พรุ่งนี้มันจะว่ายน้ำตอนเช้า
เอาไว้มาดิ
ตื่นเช้าปะล่ะ
ปลุกดิ
7:30
ดำตายพี่
ไม่น้ำมากหรอ
หนูก็อยากว่ายนะพี่ เอานี้ได้ไหม พี่ยาแก้สิวหมดอ่ะเอาขึ้นมาดิ
เฮ้ยของฉันแรงอย่าเลยเดี๋ยวแพ้
กินนี่หนึ่งเม็ด
ไม่แพ้
แกแพ้อะไรบ้างอ่ะแพ้
ไม่แพ้ไม่เคยแพ้เลยเลย
ไม่ที่มันขึ้นมาก็อาจจะแพ้อะไรก็ได้
ไม่ได้แพ้พี่
พี่
ฮะเป็นมา มันขึ้นแบบนี้เลยเหรอ
เออเวลามันมามันจะสิวขึ้นไง
แล้วมันเหลือแต่รอยใช่ไหมตอนนี้ พี่แล้วคือตรงเนี้ยตรงคาง
พี่หนูขอดูชุดว่ายน้ำพี่หน่อยดิ พี่ชุดว่ายน้ำหนูดิ ชุดว่ายน้ำหนูดิ
เฮ้ยสวย
มีกระโปรงปะ
สองอันปะ
ไม่เฮ้ยพี่ต้องเอาวันนี้
ครูบอกให้เข้านอนกันได้แล้วนะคะ ไปนอนกันได้แล้วค่ะ
เฮ้ยพี่กระโปรง
ได้กระโปรงไปตั้งปีเนาะ
ใช่แล้วกระโปรงแล้วก็ชุดเหมือนชุดประดาน้ำ
ดีป่ะ
เฮ้ยพี่พรุ่งนี้ใส่กระโปรงนะ
นี่คือเสียงผู้ใหญ่ตั้งเวลานะ
นี่ของมึงของตัวเหรอ
พี่
พี่ชอบแบบนี้มากกว่าพี่ใส่อย่างนี้
สวยกว่าพี่
ไม่เอาพี่ไม่ใส่อย่างนั้นไหว้พี่ไหว้
ว้ายแบตหมด พี่หนูสวยปะ
เฮ้ยดึงไอ้นี่ออกได้ปะ
ไหนเป็นไง สวย สวยของหลินก็สวยเฮ้ยของว่า
แก
ของพี่จอย
ไม่ชอบใส่อย่างนี้มากกว่า
เหมือนเป็นของบิวเลยอ่ะเหมือนของบิวอันเก่าอ่ะ
ชอบใส่อย่างนี้มากกว่า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ในต้องอันนี้พี่ พี่ชอบสีชมพูนี่หว่า เออของพี่ดิวไอ้ของไอ้ดิว
ครูบอกให้เข้านอนกันได้แล้วนะคะ
แต่พี่ได้สีชมพูอ่ะ
ไปนอนกันได้แล้วค่ะ
แบ๊วมากเลยอ่ะ
แกว่าผู้ใหญ่แป้งตั้งเวลา
อ้าวแพรวา
อันนี้อะไรอ่ะ
เหมือนกันแต่เป็นชุดประดาน้ำ ได้สีม่วง
ดีจังเลยชอบสีม่วง
พี่ใส่ชุดไหน พี่ใส่ชุดนี้ เพราะหนูว่ามันมีกระโปรงแล้วมันไม่รัดตูดหนูชอบ
เออไม่ชอบ
ชอบแล้วมันรัดตูดไม่ชอบมันสวยปะ
ไม่อยากให้แจให้ยัดเข้าให้หน่อย
มันไม่ยัดมันฉันยัดเข้าตู้เลย
เข้าไปใส่ยัดเลย ของดิวก็สวยใช่ป่ะ
สวย
พี่ใส่ชุดอื่นได้
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่ชอบไง
What?
มันสวยใช่ไหมสวยปะ
What's going on?
ผู้ใหญ่ก็ได้เป็นนั้นด้วยแล้วค่ะ
ไม่ผู้ใหญ่ไม่ใช่ผู้ใหญ่คนใหญ่ผู้ใหญ่อันเล็ก
เนี่ย
เป็นคู่ที่แล้วที่แกใส่มาหรอแพร
ใช่สูงโคตรเลยพี่ลองใส่ดูดิ
แต่มันนุ่มดีนะ ใส่ได้
หนูใส่ครับไง
พี่ใส่
หนูใส่40ป่ะพี่
เหมือนกัน
เอาใส่รองเท้าใส่40เหรอ บ้าเหรอ เท้าเหรอเท้าเหรอดูดิ
เท้าใหญ่
เท้าใหญ่
อุ้ยแกเท้าอย่างเงี้ย เท้าแบบตรงเนี้ยกว้าง
ใช่
ใช่ป่ะแล้วมันไม่ค้าบอกหัว
ครับดิตายอ่ะวันนั้นอ่ะ หรือว่าสูงกว่าหนูอีกอ่ะ
ไม่ชอบ
เออดีแล้วพี่สูงไว้ ดูดิ สูงกว่าไทยอีกดูดิ รู้สึกดีป่ะเวลาสูง
ห้านิ้วอ่ะ
รู้สึกเรียวมาก
มันเดินยากเหมือนกันนะ
ไม่ยากพี่คู่เนี้ยเดินไม่ยากแค่ไม่ครับ
เกลียดใส่
ใส่คู่นี้พี่
สวยนะคู่นั้นอ่ะเออ คู่นี้เป็นหมื่นใช่ไหม ฮะ ไม่จริงหรอ ไปนอนกันเถอะ
เอาไว้
เธอ